เผลอแผลบเดียว โอมิครอนตอนนี้สรุปตัวเลข คือถ้าเทียบตัวเลขเที่ยงเมื่อวาน คนติดไป 63 คนแล้วนะฮะโอมิครอน มีคนใหม่อีกประมาณ 20 กว่าคน เท่ากับว่าณวันนี้เนี่ยมีคนติดประมาณ 80 กว่าคนแล้วนะครับ คือติดเชื้อไวมากครับ แต่ว่าตามข้อมูลเนี่ยกระทรวงสาธารณสุขแถลงบอกว่า มันยังเป็นการติดจากคนที่เดินทางมาต่างประเทศนะครับ ยังไม่ได้มีการระบาดในประเทศไทย ก็เลยมีการเสนอฮะ ก็เลยมีการเสนอ บอกว่าอยากให้ทางศบคเนี่ย ทบทวนนโยบาย Test and Go เพราะว่าถ้ายังคงใช้ Test and Go ต่อไป มันอาจจะหลุดได้ คือกลับมาจากต่างประเทศแล้ว มาตรวจแล้ว ไม่เจอผลเป็นลบก็จริง แล้วก็ให้เดินทางไปตามที่ต่างๆได้ มันมีกรณีที่เป็นแบบนี้ฮะ แล้วไปตรวจเจอที่หลังว่าเป็นโอมิครอน ก็เลยฝากศบคไปว่าควรจะทบทวนนโยบาย Test and Go แต่ตอนนี้โอมิครอนมาแล้วนะฮะ ระบาดเร็วด้วย แต่ตามข้อมูลผลการวิจัยก็ยังไม่ได้บอกชัดเจนว่าไอโอมิครอนเนี่ยมันร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรงมันถึงขั้นทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า อันนี้ต้องรอผลการวิจัยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันระบาดเร็วมาก ตอนนี้จะเกือบหลักร้อยแล้วนะครับ ดูแลตัวเองนะ